ยุงฟราวยอร์ก หลังคายุโรป สวิตเซอร์แลนด์
เย้
เย
ก้ลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนี้ของรายการ Thinkzone Show นั่นเอ
ในช่วงโชว์คิดโชว์คลิปครับสนับสนุนโดยยุ้งฟาวยอร์กหลังคายุโรปสวิตเซอร์แลนด์นะครับช่วงนี้ก็มีเรื่องอะไรดีอีกแล้วนะฮะจะมาเล่าให้ฟังนะครับอะไรที่คิดว่ามันดีอะนะครับน้องๆก็สามารถโทรเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับศูนย์สอง
ง ค่ะ อืม ค่ะ
สาม แปด สาม เจ็ด หก หกและศูนย์สอง สาม แปด สาม เจ็ด หก เจ็ดครับแต่วันนี้เรื่องที่พวกเราคิดว่ามันดีอะคือเรื่องอะไรครับพี่แอน
เรื่องของหนุ่มคนนี้เลยค่ะ เขาอายุ สิบหก ปีนะคะ แต่ว่าเขาแต่งตัวออกมาเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยพี่ปอแล้วก็มาช่วยเก็บกวาดขยะ
โอ้ไม่น่าเชื่อใครๆก็อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าหนุ่มคนนี้ครับไม่รอช้าครับแต่งตัวเป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้วออกมาทำความดีกันเลยทีเดียวนะครับเรื่องนี้เกิดขึ้นที่เมืองไทยเนี่ยแหละฮะไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกครับเกิดการสร้างสรรค์ขึ้นนะฮะในที่จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยก็คือน้องคนนี้เขาออกมาทำความสะอาดใช่ไหมลูกนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะพี่ปอนแล้วเขานะคะก็ไม่ยอมบอกนะว่าตัวเองเนี่ยคือใครเรียนอยู่ที่ไหน แล้วเขาก็ขอใช้ชื่อว่า Guardian นั่นเองนะคะส่วนชุดที่เขาสวมใส่เนี่ยเขาบอกที่ต้องการออกมาให้เป็นชุดของซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยจะเอามาใช้ในการทำความดี
เขาส่งเสียงมาพูดคุยกับเราด้วยตรงนี้
ว่า
สวัสดีครับผมชื่อการเดียนครับผมอยากจะสร้างสรรค์สังคมให้น่าอยู่ให้ทุกคนเนี่ย
อืม โอ้โหจิตใจดีงาม
ไม่ลังเลที่ทำความดีครับ
โอ้โหงั้นทำกันเลย
แม้จะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆในสายตาของคนบางคนเออน้อยดีกว่าครับจึงเออผมจึงคิดทำโครงการอาสาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ตัวจริงในวันนี้ครับผมพี่แอนครับ
เรื่องใหญ่ได้ไหม ตัวปลอมได้หรือเปล่า
ผมเป็นตัวจริงครับพี่แอนอย่าพูดอย่างนี้ผมโกรธนะครับ ผู้ที่จะมาร่วมโครงการในการสวมชุดซุปเปอร์ฮีโร่เนี่ยจะเป็นอะไรก็ได้นะครับเพียงแต่อยากจะให้สวมหน้ากากปิดบังตัวเองครับคล้ายๆกับการปิดทองหลังพระครับผม
โอ้โห คือเป็นฮีโร่แต่ว่าจะเป็นฮีโร่อะไรก็ได้
ครับ
อย่างนี้เป็นมือถือก็ได้
ใช่ เป็นเป็นซัมซุงฮีโร่ก็ได้ครับจะบ้าเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้น
อ้าวเหรอ
นะฮะแต่ว่าน้องเขาบอกว่าจริงๆแล้วทำความดีอ่ะไม่จำเป็นต้องให้คนรู้ไง
โอเค อืม อืม
คือทำไปเหอะขอให้ทำแล้วก็ความดีอ่ะจะอยู่ในใจของเราแล้วเราจะรู้สึกสบายใจเอง
ค่ะ โอ้ดูได้ดูหล่ออะกิ๊บเก๋อยู่เลยก้าไฮโซโบใหญ่กุ๊กกุ๊ก
รอไหม ใช่แล้วชุดเขาก็เท่มากไม่รู้ขโมยแว่นตาดำพ่อมาใส่หรือเปล่า
เออ ไม่เขาบอกว่าชุดนี้เนี่ยเขาออกแบบด้วยตนเองแล้วก็รวบรวมเงินทั้งหมดนะคะจำนวนเงิน
เท่
สองพันแปดร้อย บาทไปจ้างมาแบบตัดให้เลยสำหรับเพื่อทำความดี
โอ้ ใช่นะครับไม่น่าเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่จะเป็นขนาดนี้
เท่ปะ อายุเท่าไหร่แล้วเราอะ
<laughs> สิบหก
ใช่เหรอ
<laughs> สมองอ่ะ <laughs> ครับผม
น้องเขาอยู่สิบหก
อ่า
พี่ป๋อเนี่ยจะสามสิบแล้วนะ
เฮ้ยยังยังอย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปชงนะหน้าพี่เด็กแบ๊วๆขนาดนี้อ่ะ
อ๋อเหรอ โทษโทษโทษ อ่าเออก็ทำอะไรเพื่อสังคมบ้าง
ครับผมตรงนี้ ทำบ้างนี่ไงพี่ก็นำเรื่องดีๆอย่างนี้มามอบให้กับน้องๆใช่มาเล่าต่อกันฟังเผื่อใครว่าจะเกิดแรงบันดาลใจแล้วก็ลุกขึ้นมาทำความดีเหมือนกับน้องการเดียนคนนี้
อืม มามอบสู่สังคม โอ้โห สุดยอดเลยพี่ป๋อคือเห็นว่าปกติจะมีแต่ในต่างประเทศไง
สุดยอดใช่ไหม
แต่อันนี้มีที่ในประเทศไทยของเรานะ คือไม่ได้มีแต่เออลบราค่าฟันกัน โคฟงโคฟิลอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เรามีแบบว่าเด็กคนนี้เขาแบบทำความดีด้วย
ใช่ ครับ แต่ก็ต้องเตือนน้องการเดียนแหละ
ว่า
อย่าไปกวาดหลังสี่ทุ่ม <laughs> เพราะว่าถ้าไปกวาดทำ
โดนจับนะ
ทำความสะอาดไม่ได้
เป็นฮีโร่เขาก็จับนะลูกนะ
ใช่ฮีโร่ก็จับตรงนี้ไม่ละเว้นนะครับ
เออ จับหมดจับหมดแต่ว่าต้องร้อนน่าดูเลยดูสิ
โอเค ร้อนสินะครับแต่ว่าเขาก็ถือว่าเขาทำความดีนะเพราะนั้นก็เอาไว้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำความดีนะครับจริงๆเริ่มทำได้ตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องใส่หน้ากากไม่ต้องใส่ชุดฮีโร่ก็ได้เพียงแต่ทำความดีนะครับเราก็จะ
แนบเนื้อขนาดนี้ อ่า ค่ะ อืม ดีจากจิตใจไง
ใช่ใช่เหมือนกันเป็นการให้
คิดดี คิดดีทำดี พูดดีเท่านี้ได้ดีแน่นอน
เออนี่เพลงปะเนี่ย
อืม
<laughs> นะฮะแต่ว่าตอนนี้ครับอยากจะบอกว่างาน Now Live เนี่ยนะครับ
อ่ะ
ก็ยังเอ่อล่าสุดเนี่ยเราเอามาให้น้องๆชมภาพบรรยากาศแต่ยังไม่หมดไง
สำหรับทีมแรกไง Good Dance Good Mind แต่ว่าวันนั้นเนี่ยที่พี่แอนไปเนี่ย
ใช่
คือมีมีอีกมีอีก Smile Line ซึ่งผ่านมาแล้วหนึ่งอาทิตย์
มีศิลปิน
เราก็ยังดูกันไม่จบ
ยังไม่ได้ชมเพราะว่าตอนเราติดเอาไว้แต่ว่าปรากฏว่ารายการไม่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 ได้ออกออกอากาศก็เลยไม่ได้เอามาฉายให้กับน้องๆดูนะครับวันนี้ก็เลยนำกลับมาสำหรับวงอะไรนะลูก
อืม ติดเคอร์ฟิว อืม ค่ะ Smile Line
<laughs> วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาจากงาน
จะมันขนาดไหน
Now Live
ไปติดตามกันเลยใน Smile Line
แต่ว่าการแสดงของคิดโซนเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะยังมีอีกหนึ่งโชว์ค่ะ นั่นก็คือเป็นวงดนตรีนะคะจากวงนี้เลยค่ะ Smile Line นะคะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยขอเสียงปรบมือให้กับพวกเขาเลยค่ะ
สวัสดีครับพวกเราวง Smile Line นะครับผม แล้วมันจะผ่านพ้นไป ทุกสิ่งต้องเปลี่ยนไป และไม่มีอะไรที่เป็นนิรันดร์ ทำได้แค่เพียงยอมรับมัน ปล่อยให้มันเป็นไป จะร้ายจะดียังไงต้องมีสักวัน คงเหมือนกับใครหลายคน ที่ออกเดินทางตามหาอะไรที่ต้องการ รักที่เรานั้นใฝ่ฝัน ขอบคุณครับพวกเรา
โอ้
Smile Line ครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆเนี่ยให้กับวง Smile Line ด้วยค่ะ อยากจะทราบจังเลยพี่เบนว่าวงนี้เนี่ยมารวมตัวกันได้ยังไงคะ
ครับก็เบนกับตามเนี่ยเล่นดนตรีด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมครับแล้วก็
โอ้เหงื่อพลัก อ่ะ ค่ะ
แยกกันไปแล้วก็กลับมารวมวงกันใหม่แล้วก็แยกกันไปอีก
ค่ะ
แล้วก็กลับมารวมกันใหม่
อุ้ยทำไมหลายแยกจังเลยอ่ะ
อ่าแล้วทีนี้พอกลับมารวมกันใหม่รอบที่สามเนี่ยมือกีตาร์ก็ออกพอมือกีตาร์ออกก็เลยเอาเอสมาเข้ามา
อ่ะ เห็นบอกว่ามีเอ่อเพลงเป็นของวงตัวเองด้วยใช่ไหมคะซึ่ง
ใช่ครับ
มียอดวิวเนี่ยกว่า สองแสน วิว
ใช่ครับ
ชื่อเพลงว่าอะไรบ้าง
แล้วมันจะผ่านไปครับ
นี่คือแนวเพลงของวงเราเลยใช่ไหมแบบว่าดูร็อกร็อกมันๆนิดนึงเท่ๆ
ใช่ครับ ก็ มีส่วนผสมของอเมริกันร็อกซะเยอะหน่อย ได้รับอิทธิพลมาเยอะเหมือนกัน
อ๋อ แล้วมีเพลงของตัวเองทั้งหมดกี่เพลงแล้วคะตอนนี้
โอ้ก็เคยออก อี พี อัลบั้มไปก็ห้าเพลงนะแล้วก็
ค่ะ
นี่เป็นแล้วมันจะผ่านไปเป็นซิงเกิลใหม่แล้วก็มี demo อีกประมาณสองถึงสามร้อย
อื ม
เพลงได้
โอ้โหฝากทุกๆคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับวง
ครับ
Smile Line ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอเสียงปรบมือมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เย้
เป็นไงพี่ป๋อคือเนี่ยส่วนน้อยนะความมันน่ะถ้าไปดูสดๆเนี่ยมันยิ่งกว่านี้เพราะว่าเขาจะแบบ
อ๋อ เดี๋ยวนี่คนนี่คนหรือมอไซค์เครื่องเนี่ยนะฮะแต่อยากจะบอกว่าโอ้ก็ดูมานดูดูเป็นชาวร็อกนะครับเพราะว่าเขาแยกวงใหม่แล้วก็กลับมาแล้วก็แยกกันอีกแล้วก็กลับมาแล้วก็แยกแล้วก็กลับมา
จริง อืม คือแอนถามไงว่าการรวมตัวของพวกเขาเนี่ย
ครับผม
มาได้ไงเขาบอกว่าอู้มันยาวมากแล้วก็ถามว่ายาวเท่าไหร่เขาเขาก็เล่าอย่างเงี้ยแหละมันไปไปมามาเข้าเข้าออกออก
ครับผม อ๋อ
แต่คือเมื่อกี้ตัดไคลแม็กซ์ของเราไปเขาบอกว่าที่สำคัญเนี่ยวงเขาต้องหน้าตาดีด้วยถึงจะเข้าได้
อ๋อตรงนี้คือเรียกว่าขายหน้าตา
อืม บอกเขาคัดมาเลยหน้าตาหน้าตาไม่ดีไม่ให้เข้า
รักใสๆหัวใจสี่ดวง ครับผมตรงนี้นะฮะเอาก็ติดตามกันได้ผลงานของวง
อืม
Smile Line นะครับแล้วก็งาน
ค่ะ
Now Live ด้วยนะครับลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับความสุขสนุกที่พวกเรานะครับจากทางช่อง Now นำมามอบให้กับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้เดี๋ยวมีสายพูดคุยกันไหมฮะ
อืม นำมามอบ
สุดท้ายมีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าน้องหยดน้ำค้าง หยดน้ำค้างใช่ไหมอายุเท่าไหร่เอ่ย
ค่ะ เก้าปีค่ะ
เก้าปีโทรมาจากที่ไหน
จังหวัดนนทบุรีค่ะ
นนทบุรี
นนทบุรีหยดน้ำค้างหนูคิดว่ามีเรื่องอะไรที่เราเอ่อคิดว่ามันแบบมันดีอ่ะ
การเรียนค่ะ
การเรียน
การเรียนเป็นไงหนูเรียนดีหรือเปล่า
บอกไปเลยว่าเกรดเฉลี่ยเราเท่าไหร่ครับหยดน้ำค้าง
สี่ค่ะ
สี่จุดศูนย์ศูนย์
โอ้โห
โอ้โห สี่ทุกวิชาเลยเหรอลูก
คะ
สี่ทุกวิชาป่ะลูก
สี่ทุกวิชาเลยใช่ไหม
ไม่ทุกวิชาค่ะ
ทุกวิชาทุกวิชาเก่งมากเลยเรามีวิธีทำยังไงให้เราเรียนดีได้ขนาดนี้
ทุกวิชาโอ้โหเก่งมากเลย เทคนิคเราคืออะไรลูก
อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ทำการบ้านค่ะ
อ่านหนังสือแล้วทำการบ้านเยอะ
อ๋อ หนูอ่านตอนไหนตอนไหน
ประมาณดูช่อง Thinkzone Show จบปุ๊บทำงานบ้านให้แม่แล้วทำการบ้านแล้วก็อ่านหนังสือค่ะ
เอาเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะเราอ่ะ
ครับผมเดี๋ยวนะโอ้รู้สึกเขินเลยนะครับดีมากเลยหยดน้ำค้างน่ารักมากเลยนะคะโอ้ภูภูมิใจและดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่มาก
อ่ะ ใช่เลยเก่งมากๆนะคะรักษาระดับความดีแล้วก็ความขยันไว้แบบนี้นานๆนะ
อืม ใช่
ค่ะ
รับรองว่าโตขึ้นหนูจะประสบความสำเร็จร่ำรวยแน่นอนนะคะวันนี้หยดน้ำค้าง
ค่ะ
ค่ะ
หยดน้ำค้างมีอะไรถามเราสองคนบ้าง
มีค่ะ
ถามว่าอะไรคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ครับผม
ขอเปิดก่อน
อ่ะ ก็เรียกว่าเวลารายการเราก็สบายๆแหละ
ขอเปิดก่อน ขอหนูเปิด
นาทีละเก้าหมื่นเท่านั้นเอง
เออ
นะครับก็ไม่เป็นไร
น้องน้องก็สองนาทีแล้ว
ใช่เอาหยดน้ำค้างได้ยัง
อ่ะ
คะ
ได้ยังลูก
ได้แล้วค่ะ
อ่ะว่ามาเลยลูก
แมงอะไรไม่มีปีกไม่มีขา
แมงอะไรไม่มีปีกไม่มีขา
แมงทับ
ไม่ใช่ค่ะ
แมงเม่า
ไม่ใช่ค่ะ
แมง
แมงอะไรอ่ะ
เออ
แมงสาบมีสิมี
ไม่ใช่ค่ะ
แมงมุม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่มีปีกไม่มีขา
แมงอะไรเอ่ย
แมงรักแมงรัก
ไม่ใช่ค่ะ
โหเกือบให้พี่ว่าเกือบแล้วพี่มาทางนี้เกือบแล้วแหละเกือบแล้วอีกนิดนึงเออแมง เออมีคนพี่เขาบอกแมงพิการแมงพิการใช่ไหมลูก
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่
แมงอะไรอะยอมไหม
ยอมดีกว่าพี่ว่ายอมลูกยอม
อะยอมยอม
แมงโก้ค่ะ
แมงโก้
โอ้ พี่ทีมงานเรามาบอกตอนนี้น้องเขากำลังจะเฉลยค่ะ
วินาทีวันวันหลังเร็วกว่านี้พี่วินาทีเดียวเท่านั้นเอง
พอน้องเขากำลังจะแมงพี่เขาแมงเกอร์
แต่น้องฟินนะแต่น้องฟินเราตอบไม่ถูกน้องฟินเลยนะครับขอบคุณสำหรับคำถามมากนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณหยดน้ำค้างนะครับได้ไงไว้พูดคุยกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย
อืม โอ้น้องฟินมาก บ๊ายบายค่ะอ่ะวันนี้เวลาของเราสองคนก็หมดลงเรียบร้อยแล้ว
บ๊ายบาย
ครับผม
แต่ก่อนจะจากกันไปเรามีคำคมดีๆบทติ้งมาฝากน้องๆด้วย
Wording วันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นข้อความดีๆที่เตือนใจแล้วก็ทำให้เราใช้ชีวิตได้ดีขึ้นนะครับ
อ่ะ
ก็คือชีวิตไม่มีคำว่าสายเกินไปเอาทำรีวิวประกอบท่าด้วย
อ่ะ
ชีวิต ไม่มีคำว่าสายคำว่าสายยังไงสายสายยังไง
สายแบบเนี่ยจะเดิน
คำว่าสายเกินไป
เกินเกินไป
สำหรับการเริ่มต้นใหม่
สำหรับการเริ่มต้นใหม่
กับสิ่งดีๆ
กับสิ่งดีๆ
อ่ะต่อกันนะชีวิต
<laughs> ชีวิต
ชีวิตไม่มีคำว่าสายเกินไปต่อสิ่งดีๆ
สายเกินไป ต่อ
ช่างมันเถอะนะครับอ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรากลับมาเจอกันนะครับเวลาสามโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งทางช่อง
ช่องนาวค่ะช่องที่ยี่สิบหกนะคะวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ